วันนี้พีคสุด เจาะ 49 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงรับมือพายุฤดูร้อน เกาะติดสถานการณ์สภาพอากาศแปรปรวน สวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ นอกจากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ส่งผลกระทบสร้างความเสียหายถึงบริเวณประเทศไทยของเรา วันนี้ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทุกท่านต้องเฝ้าระวัง ติดตามรับมือ ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ชี้ว่า วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบในพื้นที่ 49 จังหวัด โดยเราจะไปร่วมติดตามดูกันว่า พายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้าง จะเป็นพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหรือไม่ แนวโน้มลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง 7 วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา ล่าสุดหลายฝ่ายยังคงส่งกำลังใจและเฝ้าจับตาการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์อาคารถล่มลงมาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต รวมถึงยังคงมีผู้สูญหาย ในการนี้แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัย รวมถึงทีมงานกู้ภัย และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว ส่วนสถานการณ์พายุฤดูร้อนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่อง ว่าในช่วงวันที่ 30 มีนาคมถึง 1 เมษายน 2568 บริเวณประเทศไทยตอนบนต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ กระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับผลไม้ที่อยู่ในช่วงใกล้เก็บเกี่ยว เฝ้าระวังอันตรายและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง รวมทั้งให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่งผลทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงเกิดขึ้นเพียงบางแห่งเท่านั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีตามโมเดลจะเห็นได้ว่าวันนี้ถือเป็นวันที่พีคที่สุด บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณ60%ของพื้นที่เลยทีเดียว ในขณะที่บริเวณภาคเหนือมีโอกาสได้รับผลกระทบประมาณ20%ของพื้นที่ แม้แนวปะทะอากาศจะไม่ได้เกิดขึ้นครอบคลุมทุกพื้นที่ แต่ให้เฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตก ที่จะติดตามมาสร้างผลกระทบและความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สิน ผลผลิตทางการเกษตร และอาคารบ้านเรือน มากกว่าปริมาณฝนที่จะได้รับซะอีกนะคะ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ ภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อน กับมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางยังคงมีอากาศร้อนกับมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้นพายุฤดูร้อนยังคงส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง โดยในวันที่ 31 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2568 ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายพื้นที่เสี่ยงภัย ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร ภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งอีกว่าในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2568 จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านภาคตะวันออก อ่าวไทยและภาคใต้ลงสู่ทะเลอันดามัน ซึ่งจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และจะมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 2 ถึง 5 เมษายน 2568 มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลงบ้างเล็กน้อย ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้าง และยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง โดยในช่วงวันที่ 2 ถึง 5 เมษายน 2568 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ กับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและจะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วย ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมในช่วงดังกล่าวบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 เมษายน ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคใต้ตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึง 4 เมษายน ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สภาพอากาศบริเวณประเทศไทยของเราตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้า มีความเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนแบบต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดต เตรียมตัวรับมือ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ